ว่าการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งนี้ มีความแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาหลายๆ ครั้ง แตกต่างอันที่หนึ่ง ไม่มีการเลือกตั้งมา8 ปี แตกต่างอันที่สอง การต่อสู้ซึ่งเคยเกิดขึ้นในอดีต การอาสามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน เกิดจากความ คิดของแต่ละคนเกิดจากพรรคการเมืองแต่ละพรรคเกิดจากความตั้งใจของบุคคลที่จะมาเป็น เที่ยวนี้ ยินดีต้อนรับ นายกสมาคมคนพิการนครราชสีมานะฮะ เที่ยวนี้ เราเคยได้ยินข่าวว่า จะมีอดีตนายก ที่มีในโคราชมา3 คนลงสมัครทุกคน แต่วันนี้เหลือ2 คน อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวจะลงหรือเปล่าไม่ทราบ ครั้งนี้ เราเคยได้ยินข่าวว่าจะมีกำนันคนหนึ่ง ลง แต่วันนี้ก็ยังไม่ลง ลงหรือเปล่าไม่ทราบ ครั้งนี้ต่างกับครั้งก่อนๆการเลือกตั้ง สมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ.ก็จะมีการแข่งขันกัน ระหว่างกลุ่มการเมืองกลุ่มนี้กับกลุ่มการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งหรือประชาชนที่มาลงสมัคร แต่ครั้งนี้ ทราบข่าวว่า มีการเคลียร์กันแล้วจะไม่มีการทับกันหรือแข่งกันระหว่างกลุ่มการเมืองใหญ่ๆ แต่ถ้าจะแข่งก็แข่งกับ คนใหม่ที่ไม่มีศักยภาพในทางการเมืองหรือไม่มีกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองสนับสนุน นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและกำลังจะเกิดขึ้น และถ้าเป็นอย่างนั้นอะไรเกิดขึ้นตามมาครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมามันจะหนักกว่าในอดีตไหม11 โครงการ ขุดลอกคูคลอง จาก440 โครงการ ไม่ทำอะไรเลยแต่เบิกงบประมาณเต็มทั้งหมด 100% นั่นคืออดีตที่ผ่านมา จะมีมากกว่านั้นอีกไหมไม่รู้ อดีตที่ผ่านมามีการแปรยติจากสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็มาสร้างสนามฟุตซอล แล้วเป็นไงครับ100 กว่าโรงเรียนตอนนี้ผอ.ถูกไล่ออกแล้ว7 โรงเรียน เสียชีวิตแล้ว1 คน แล้วสิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ เงินกู้ทั้งหมดที่ไปกู้แล้วมีคนค้ำประกันข้างหลังครูเพื่อนครูค้ำประกันคนละ5 คน 5 คน ก็จะ ได้ความทุกข์ทรมานตามมา ภาระในการรับผิดชอบหนี้สินเพราะถูกไล่ออกจากโรงเรียน สิ่งที่จะตามมาอะไรอีกครับ ถ้ามีการส่งฟ้องศาล แล้วถ้าศาลตัดสินว่าคุณร่วมกระทำความผิดด้วย ก็การติดคุกก็จะตามมา ผมมองครับ ผมมองเห็นว่าการเมืองถ้าเป็นแบบนี้มันก็คือการฮั้วกันโดยไม่มีฝ่ายค้านจะมาตรวจสอบ สิ่งพวกนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่สิ่งที่ผมได้พบครับ คุณหมอสำเริง แหยงกระโทกครับบอกผมว่าอยากจะทำสภาประชาชน สภาประชาชนคืออะไรผมก็ถาม เดิมงบประมาณเขาจัดการกันด้วย ผ่านสจ20 30 40เอาไปทำเอง อยากทำอะไรทำ ไม่ยุ่งกัน แล้วเป็นไงครับ ก็โครงการที่บอกนะทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ ผมก็บอกถามหมอว่าอ้าวแล้วหมอมีวิธีการแก้อย่างไร ท่านก็บอกว่าจากนี้ไป สิ่งที่เป็นหัวใจหลักของนโยบายก็คือการจัดตั้งหรือสร้างองค์กรองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าสภาประชาชน สภาประชาชนมาจากไหน มาจากตัวแทนของพี่น้องประชาชนในแต่ละอำเภอ เช่น จะต้องมีกำนันทุกคน มีนายกอบต.ทุกคน มีสจในเขตนั้นเข้ามาด้วย แค่นั้นพอไหมไม่พอ ต้องมีส่วนราชการเข้ามานั่งด้วย มีอะไรอีกมีองค์กรทางธุรกิจ นักธุรกิจพ่อค้า เข้ามาด้วย มีกลุ่มชมรมต่างๆกลุ่มองค์กรต่างๆเช่นชมรมผู้สูงอายุเข้ามานั่งด้วยอสม.เข้ามาด้วย พระภิกษุสงฆ์ก็เข้ามาด้วย คนพิการ มามีส่วนร่วมในการจัดงบประมาณด้วย อยากจะทำอะไรคุยกันให้เรียบร้อย โครงการนั้นอำเภอเล็ก30 ล้านอำเภอกลาง40อำเภอใหญ่ขึ้นมา50อำเภอใหญ่มากๆ100 ล้าน เสนอโครงการให้นายก นายกพิจารณาแล้วไม่ผิดระเบียบก็อนุมัติโครงการนั้นไป แล้วพี่น้องประชาชนก็คอยตรวจสอบด้วยเพราะตัวเองเป็นคนเสนอโครงการเอง ผมคิดว่านี่ก็คือการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสองแบบครับ แบบกลุ่มแรกที่ผมพูดก็จะเปลี่ยนแปลงว่าหนึ่งต่อไปนี้การทุจริตคอร์รัปชันจะมากเพิ่มขึ้นหรือไม่เพราะไม่มีใครไปตรวจสอบ เปลี่ยนแปลงอันที่สองถ้าคนนี้เป็นนายกอบจ.ก็คือประชาชนได้ก็มาพิจารณางบประมาณมีส่วนร่วมโดยตรงและทำเองทั้งสิ้น นี่คือความแตกต่างและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ 20 เดือนหน้า ก็อยู่ที่พี่น้องแล้วครับ อยู่ที่ประชาชนทั้งหมดทั้งโคราช 2,600,000 กว่าคนผู้มีสิทธิ์ 1.8 ล้าน ผู้ออก ใช้สิทธิ์ที่ผ่านมาประมาณ 1.2 ล้าน ถ้าคนมาใช้สิทธิ์เยอะแล้วอยากจะมามีอำนาจด้วยตัวเองมากขึ้น ผมคิดว่าตรงนั้นแหละ ประชาชนก็จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองในจังหวัดนครราชสีมา หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เคยบอกว่า อะไรคือปัญหา ท่านตั้งไว้เลย ปัญหาคืออะไร แล้วท่านก็ตอบบอกว่า ปัญหา ไม่ใช่ รัฐธรรมนูญ ปัญหาไม่ใช่ประชาธิปไตย ปัญหา ไม่ใช่ การเลือกตั้งปัญหาไม่ใช่เผด็จการ แต่ปัญหาก็คือ ขี้โกง พวกขี้โกงเท่านั้นแหละสร้างปัญหาในบ้านเมือง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วเรายังจะปล่อยเป็นแบบนี้เหรอครับ แล้วท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็พูดต่ออีกว่า สิ่งที่น่ากลัว น่ากลัวในสังคม ไม่ใช่เพราะว่าคนชั่วมันมากขึ้นหรอก และไม่ใช่เพราะว่าคนดีเนี่ยน้อยลงนะ คนชั่วยังเท่าเดิมเหมือนเดิมคนดีก็ยังเหมือนเดิม แต่ พลังของประชาชนพลังของคนดี ที่อยู่เฉยๆต่างหากที่น่ากลัวทำให้สังคมไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเมื่อไหร่คนดีออกมา สังคมเปลี่ยนแปลง ผมขออนุญาต จบด้วยพระดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ตรัสไว้เมื่อปี 2512 ในบ้านเมือง มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใคร ทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ แต่การทำให้บ้านเมือง เป็นปกติสุขสงบเรียบร้อย อยู่ที่ การส่งเสริมคนดีให้ได้ปกครองบ้านเมือง และขจัดคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ นี่คือพระดำรัสที่น้อมใส่เกล้าฝากกับ พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนและส่งต่อด้วยความปรารถนาดีถึงพี่น้องผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านครับขอบคุณครับ